การป้องกันนี้ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภเนี่ยนะครับได้เร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในสี่จังหวัดด้วยนะครับซึ่งกรมป้องกันบรรเทาและสาธารณภัยนะครับได้รายงานจากสถานการณ์ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะครับมีกำลังแรงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างนะครับขออภัยตอนกลางนะฮะและทะเลอันดามันตอนบนด้วยนะครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งโดยบริเวณฝนที่ตกสะสมเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับซึ่งในช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเกิดสถานการณ์อุทกภัยในสี่จังหวัดในพื้นที่ประกอบไปด้วยนะฮะนี่ไปภาคเหนือก่อนเลยนะมีเชียงใหม่ด้วยนะครับเชียงใหม่ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับรวมหกอำเภอเจ็ดตำบลกับอีกสิบห้าหมู่บ้านนะครับประชาชนได้รับผลกระทบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครัวเรือนนะครับแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับปัจจุบันภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่ระดับน้ำเนี่ยเริ่มลดลงในทุกจุดแล้วนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะครับประชาชนก็สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่และสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งปภ.ก็ลงพื้นที่ตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีปัญหาอะไรเนี่ยแจ้งได้เลยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ด่วนๆเลยนะครับ
อืม